การทำธุรกิจทุกวันนี้นะคะการที่คำนึงถึงสังคมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะธนาคารกรุงเทพนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่มีการดำเนินธุรกิจแล้วก็คิดถึงสังคมค่ะล่าสุดนะคะได้มีการสานต่อบัตรร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะในเรื่องของการวิจัยกันด้วยค่ะทางด้านของคุณโชค ณ ระนองผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการสายบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพได้สานต่อโครงการบัตรร่วมหรือว่าบัตรโคแบนกับโรงพยาบาลศิริราชผนึกกำลังอัปเกรดสิทธิประโยชน์ 2 ผลิตภัณฑ์บัตรของธนาคารกรุงเทพที่เข้าใจและตอบโจทย์ผู้บริโภครุ่นใหม่เพื่อตอบแทนพลังของผู้ให้ได้แก่บัตร Be First Smart TPN Rabbit ศิริราชให้ฟรีด้วยประกันอุบัติเหตุพร้อมค่ารักษาพยาบาลแต่จ่ายได้เหมือนบัตร Rabbit ค่ะและบัตรเครดิตวีซ่าแพลทินัมศิริราชที่สามารถผ่อนจ่ายค่ารักษา 0% นาน 3 เดือนพร้อมส่วนลดคะแนนสะสมฟรีตรวจสุขภาพนอกจากนี้ธนาคารกรุงเทพได้จัดแคมเปญพิเศษระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ถึง 20 มีนาคม 2564 เพื่อเชิญชวนผู้ถือบัตรเครดิตกรุงเทพแลกคะแนนสะสมแทนเงินบริจาคสมทบโครงการทุนวิจัยเพื่อผู้ป่วยค่ะ
แต่สำหรับผู้ที่ถือบัตร เดบิตศิริราชแล้วเนี่ยนะก็จะได้รับการประกัน นะอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุเล็กน้อยนี่ก็ 5,000 บาทนะต่อครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเสียชีวิตเนี่ยจะได้ ค่าชดเชยนะ 200,000 บาทส่วนบัตรเครดิตนั้นนะฮะ เช่นกันนะฮะทุกๆการใช้จ่ายนะฮะก็ 0.2% นะฮะของการใช้จ่ายก็จะ contribute ให้ศิริราช point นะฮะถ้าบริจาคให้ นะฮะศิริราชก็คือ1,000 point 100 บาททางกรุงเทพก็จะมอบให้นะฮะอีก100 บาทนะฮะสมทบให้ก็เท่ากับเป็น200 บาท
โดยในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาบัตรร่วมทั้ง 2 ประเภทค่ะได้รับการตอบรับสูงกว่าเป้าหมายปัจจุบันมีผู้ถือบัตรรวมกว่า 1.4 ล้านรายและมียอดบริจาคของลูกค้าและเงินสมทบธนาคารให้แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลรวมกว่า 275 ล้านบาทและคาดหวังว่าจะมีลูกค้าผู้ถือบัตรทั้ง 2 แบบเพิ่มขึ้นเป็น 2 ล้านรายภายในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้าค่ะ